นี่ IR2111 นะแต่มี input เดียว ให้ดูการทำงานมันจะมี low อันนี้ high side นี่ low side ไฟที่เราป้อนตรงนี้นะ นะฮะ ข้างล่างนี้จะทำงานได้ ข้างบนเนี่ยอาศัยไฟชุดนี้มันลอยอยู่เห็นไหม ป้อน ตรงนี้ขา1ไปเจอขา8ไดโอดแล้วมี C คอมขา VS ขา6ตัวนี้ boost trap คือเมื่อตัวนี้ on พอตัวล่าง on นะ ไอ C ตัวนี้จะเก็บไฟไว้ คอมขา6กับขา8พอตัวนี้ off ตัวนี้ on ตัวนี้ on ก็เอาไฟที่ C เนี่ยมาใช้ MOSFET ก็จะ on สลับกันเงี้ยคราวนี้มาดูวงจรผมยังไม่ใส่ MOSFET นะ ผมก็เลยเอาขา6ช็อตลงไฟลบไปก่อน อันนี้ให้ดู เราเช็คได้ อันนี้ผมป้อน input นะขา2อันนี้ขา2นะ ขา2พอดไว้ก่อน อันนี้เราย้ายไป low side นะขา4นะ คราวนี้เดี๋ยวเราไป high side ตอนที่เทียบไฟลบอยู่นะ เพราะเราขาออกลงกาวไอ้ลงไฟลบไว้ ทางนี้ด้าน high side วัดที่ขา7ยังเทียบไฟลบอยู่นะ เพราะเราขาออกลงไฟลบไว้ นะฮะก็แสดงว่าทำงานแล้วนะ คราวนี้ เขาทำงานจริงต้องใส่ มา MOSFET และ boost trap จะทำงานแต่ต้องยกขา6ออกนะให้เป็นวงจรเดิมๆมันก่อน